ห้องพวกมึงไม่มีของมีค่าอะไรเลยเหรอวะ
กูให้เวลามึงอาทิตย์หนึ่ง
กูไม่เหลือเหี้ยอะไรแล้วทั้งนั้น
งั้นมึงก็เอานี่ไปด้วย
กูจะพามึงที่อ่อนโยนเมื่อ5 ปีก่อนกลับมาอีก ว่าแต่เรามากู้อะไรอ่ะ
ผมอยากเปิดศูนย์การเรียนรู้แบบครบวงจรครับ
อันนี้
ผมขอบคุณพี่มากเลยครับพี่
เราได้รับแจ้งว่ามีการโจรกรรมเงินที่ธนาคารนะครับถามจริงๆนะเราคือจอมโจรโจ๊กเกอร์หรือเปล่า
ถ้ากูไม่ไปเชื่อไอ้ความหวังโง่ๆที่มีคนเคยให้กูไว้
มึงอยากเป็นฮีโร่เหรอมึงช่วยหายไปจากชีวิตกูเถอะ
ตลอด5 ปีที่ผ่านมากูคิดวิธีที่จะชดใช้ให้มึงเป็นร้อยวิธีเลย
หยุด อย่าขยับ
ไอ้ห้อย
มึงเล่นผิดคนแล้วหนู
นี่มันรอยสักจอมโจรโจ๊กเกอร์ในตำนานเลยนะเว้ย
พี่เป็นโจรอะพี่ปล้นพี่แจ๊คออกมาจากไอ้เชี่ยบอสได้ปะ
งานครั้งเนี้ยพี่อาจจะช่วยพี่แจ๊คออกมาจากชีวิตโสมมของการเป็นลูกหนี้ของบอสก็ได้นะ
กูจะช่วยพวกมึง งานนี้จะเป็นการทิ้งทวนในฐานะจอมโจรพันหน้า โจ๊กเกอร์
เราแค่ไปปล้นไอ้โง่คนหนึ่งที่มันชอบเอาสมบัติของพ่อมาใส่เล่น
ทำไมต้องเป็นมืออีกแล้ววะ มึงไม่ได้แดกกู
ไอ้แจ๊คอะมันปวกเปียกมึงมาเจอกูเนี่ยก็ดีแล้ว
คนไหนมันเป็นคนทำร้ายคนของฉัน
จะหนีไปไหนหนู
โรเซ่ขอเปิดโครงการมรดกยกหนี้
คุณโรเซ่อยากเข้าใจคนจนใช่ไหมครับถึงได้มาที่นี่ เราอยากปลดหนี้อ่ะจนต้องเห็นกับตัวขนาดนี้เลยเหรอวะ
อยากมีอิสระปะ
ถ้าแกคิดได้อย่างนั้นฉันก็ดีใจ
หน้าที่เหี้ยอะไรของมึงอะทำลายชีวิตชาวบ้านอะหน้าที่มึงอะ
มึงคิดว่ากูรู้สึกดีเหรอ นี่สิ่งที่กูต้องทำ
แจ็คมันก็เป็นอย่างนี้นะ ถ้ามันรักใครอ่ะมันรักสุดๆเลยแต่ถ้าลองมันเกลียดมันเกลียดฝังหุ่นเลยนะ
ผมก็เลยรู้สึกผิดมากๆเลยครับก็เลยจะมาหามันแล้วก็หาวิธีที่จะขอโทษมันอยู่
ถ้ามึงจะอยู่ที่นี่มึงก็ต้องห้ามไม่ให้ใครเห็นมึงยิ้มอะไรวะ
เรื่องอะไรกูต้องนอนพื้นอ่ะกูลูกคุณหนูเก่านะเว้ย
ก็นี่เตียงกูอะ
กูขอให้กูเลิกเป็นตัวซวยอ่ะ คนที่กูรักจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนแล้วก็เสียใจเพราะกูอีก
อาม่าว่า ตลอด5 ปีที่ผ่านมาแจ็คเปลี่ยนไปไหม
ไม่มีใครเป็นเด็กไปได้ตลอดหรอก ที่สำนึกผิดขนาดนี้แล้ว แจ็คจะไม่ให้อภัยอีกจริงๆหรอ
อันนี้เพื่อนพี่เองไหว้กันยังอะ
สรุปแล้วเราเป็นเพื่อนกันแล้วเหรอวะ
อุ้ย
ก็ถ้ากูเป็นเจ้าพ่อ มึงจะรับได้ปะ สัญญานะ มึงจะไม่หายไปไหน จนกว่ากูจะทำตามฝันกูสำเร็จ